สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่นี่ ตลาดโอ๊ะป่อยค่ะ นี่ มีริมทานด้วย หน้าหนาวน่าจะดี นี่ นอนริมทานอย่างเงี้ย น่าจะดี แต่นี่อากาศร้อนมากเลยเขาเขียนว่ามีจระเข้ด้วยนะ <laughs> ไม่รู้เขาหลอกเปล่า <laughs> เดี๋ยวจะถามก็อยู่ ไม่ถามบอกให้ถามพ่อค้าให้หน่อยว่ามีจระเข้ด้วยนี่ของฝากของฝากไปดูหน่อยดิ
ว่าแล้วต้องไป
ของฝากจากชุมชนภูมิปัญญาไทย คืออะไร
เนี่ยถามก็ดูนี่น้องก็มาให้น่ะ นั่นน่ะเสื้อแดง ถามเสื้อแดงดู
นี่ค่ะดูได้ค่ะ
อุ้ย
นี่จะเป็นเห็ดทอดกรอบค่ะ35 3 ถุง 100ค่ะลองชิมได้นะ
อีอะไรเนี่ยเฮ้ย
ตัวนี้เป็นเผือกทอดกรอบนะคะนี่จะเป็น
นี่ค่ะเผือกทอดกรอบอ่ะลอกก่อน
กล้วยน้ำว้าทอดกรอบค่ะกล้วยหอมทอดกรอบ
มีเอ็ดทอดด้วย
มีค่ะลองชิมมีตัวให้ชิมลองชิมไหมคะ
ลองดูดิ
ได้
เอาสิเอาลองชิมสิ
เอาเป็นรสบาร์บีคิวนะคะ
เขาทำไมเขาเขียนว่ามีจระเข้รังจระเข้อะ
ตรงไหนคะ
ข้างบนอ่ะ
มีจระเข้
อืม
มีจระเข้เดี๋ยวเป็นวังจระเข้ค่ะ
เขาบอกว่าระวังจระเข้
อ่านผิดเปล่า น้องก็งง อ้าปาก
นี่จะรสบาร์บีคิวค่ะ
ยังไง
จะไปเห็ดนางฟ้าทอดเอาเห็ดนางฟ้ามาทอดกรอบแล้วปรุงรส
อ๋อ
353 ถุง 100ค่ะของเราเราชนะคนละครึ่งด้วยนะคะ
อร่อยดีอร่อยดี
มีแต่เราชนะเหรอ
คนละครึ่งก็มีค่ะ
ไม่เราชนะมีไหม
เรามี นั่นไม่ใช่เหรอนี่ไงเราชนะนี่
ค่ะรับทางร้านเราชนะคนละครึ่งด้วยค่ะ
นะ อ๋อ
แต่ก็มีตัวนู้นด้วยป่ะ
ค่ะ
ตัว
และอันนี้ขาย 35
บัตรสวัสดิการเหรอคะ
รวมกันได้ไหมอ่ะ
และ
มัน35มันกันไม่ใช่เหรอ หรือว่าเห็ดเท่าไหร่
ก็ลุงคะได้อย่างนั้น35นี่เอารวมกันได้ไหมคะ35กับสวัสดิการ
เราชนะสิเราชนะไม่มีมั้งมีป่ะ
มันน่าจะได้สิเพราะว่ามัน3 ถุง 100ใช่ไหมมันต้องรวมได้หมดเลย
มีเราชนะป่ะ
มันไม่ใช่80นี่มัน35 35เหมือนกัน คุณพี่คะเอาอันนี้อันหนึ่ง
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นรสไข่เค็มค่ะที่ทอดกรอบเหมือนกันค่ะส่วนตัวนี้จะเป็น
เห็ด รสบาร์บีคิวอร่อยเมื่อกี้เนี่ยที่ชิมเมื่อกี้
กล้วยหักมุกค่ะ
นี่บาร์บีคิวใช่ป่ะ
เนี่ย อืม
ไหนคะ
บาร์บีคิวไม่รู้อันไหนบาร์บีคิวบาร์บีคิว
นี่ค่ะบาร์บีคิวสีน้ำเงินเลยค่ะคุณพี่ตรงช่องกลางเนี่ยค่ะ
อันนี้บาร์บีคิว
ใช่ค่ะ
เอานี่อ่ะห่อหนึ่ง
อันนี้อันหนึ่งอันนี้สองอันที่อันเอ็ดต้องเอาบาร์บีคิวมีบาร์บีคิวกับอะไร
อ่ะ เขาไม่มีถุงให้ใช่ป่ะ
มีค่ะเดี๋ยวหนู
เนาะ
เออพี่จะให้ห่อไปไงเนี่ยเอาใส่กระเป๋าก็ได้
ใส่ถุงให้
อีกอันหนึ่งอะไรนะ
ฮะ
มีบาร์บีคิวกับอะไรนะเนาะ
นี่รสดั้งเดิมค่ะนี่จะเป็นรสสาหร่ายนะคะแล้วปาปริก้าก็อร่อยค่ะนี่เป็นรสแซบเบอร์
เอาทาได้ดีกว่า โอเค
นี่นะคะ
เอาไปรูดไหนโทรศัพท์อยู่ไหนอะ
ไม่รู้จะเขาไม่มีไม่เหรอเราชนะคุณน้อง
พี่
นี่ค่ะ
มีนั่นเหรอ
พี่โทรศัพท์หายไปไหนอะอ๋อ
แบบไหน
โทรศัพท์ เอาไป
เราชนะเราชนะ
เออ
ทำไง
รถมันจะไหลไหมลองทำเองดีวันหลังจะได้ทำเป็น ไหนดูสิกดล็อกก่อน อ่ะ
เป็นเราชนะนะ
แม่นี่กรุงไทยนะเห็นปะ
เป๋าตังเอาเราชนะนี่เหรอ
อ่ะค่ะ
เห็นนะ1
หนูสร้าง QR code ให้พี่
2 2 5 1 5 1 5 2 ครั้ง
2 5 1 5 1 5
นี่นะคะ
โอเค
ถ้าเป็นหน้าหนาวคงจะดีอ่ะ คงจะอากาศดีมาก
แล้วก็ไปนี่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่เจเวอเรส
เจเลย
นั่นน่ะ นี่
ใช้สิทธิ์
อ่ะ
เราชนะใช่ไหมคะ
แล้วก็สแกนเอา
สแกน กดคำว่าสแกน
ถูกใช่ค่ะนี่ค่ะ
กลับมาดาวน์โหลด
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เราต้องกด50 ครั้งใช่ไหมเนาะ
นี่ อุดหนุนชุมชน
ยืนยัน
ยืนยันใช้สิทธิ์
แล้วพี่กดรหัส
นี่ค่ะ
2 5 1 5 1 5
อืม
เส้นค่ะดูก่อนได้นะคะ เป็นสินค้าจากชุมชนเลยค่ะ เข้าแล้วค่ะ
โอ้ เรียบร้อยนะโอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กดเลยนะคะ
เอาห้อย
ได้เราไม่ต้องเสียตังค์เลย ดีตรงเนี้ย
ออกยัง
<laughs> ออกยังไงไม่รู้
กลับ กลับไง กลับคำว่ากลับ
เห็ดสองกล้วยหนึ่ง
ช่วยชุมชน
เส้นค่ะดูก่อนได้นะคะฝั่งนี้ก็มีนะคะ
ไปจ้า ปลดล็อกแล้วนะ
อันนี้จะเป็นมะยง
อ๋อของเขาเป็นถุงกระดาษคุณน้อง
50 บาท1 กิโล
เรียบร้อย ถอยแล้ว ไป อุดหนุนแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะคะ อร่อย อร่อย
ปลาส้มทรง
ใครมาอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะที่นี่ ชิมแล้วอร่อย
ไป
ไปต่อค่ะ ไปต่อเลย ของน่ากินนั้นเลย ไม่ต้องกินที่อื่นมานะ มากินที่นี่เลย
ถูกด้วย
อุดหนุนชุมชนเขาใช่ค่ะ
คุณน้องชาวบ้าน
มีกินทุกอย่างเลย นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระด้วย เห็นปะ
นี่รับใจคุณชนะเหมือนคนละครึ่ง
นี่ รับเราชนะคนละครึ่งหมดเลยนะคะ มาใช้บริการกันได้
อิ่มแล้ว
ถ้าเป็นหน้าหนาวคงจะเนี่ย มีขนมไทยด้วย
อร่อยดี กินแล้ว
เนี่ย
น้ำก็อร่อย
นี่น่ากินทั้งนั้นเลย แต่อิ่มมาก อิ่มจริงจัง มีกล้วยขายด้วยกล้วยไข่เดี๋ยว25 บาทไม่แพงนะ เห็นไหม
20 บาทเอาวะ
เออ เอาสิ
เอายัง
ซื้อไปนี่จะกินหมดหรือเปล่าไม่รู้เลย
มีบนนี้30เนาะ
ใช่
เราอยู่ไหน
ฮะ
อยู่นี่ว่าก็ยังกินไม่ได้นะแต่ว่า
เออ ไม่ต้อง ยังกินไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ต้องกินไง
พวกนี้ก็ทานได้ค่ะ
พูดดี
มีนี่มันจะมีตำหนิ
พริกหอมกระจาดเท่าไหร่พริกหอมกระจาดเท่าไหร่ อ๋อพี่ยังไงผักอันนี้พี่เอาไหมอะ
โอ้ยผัก จะทำตัวนี้เหรอ
<laughs> ผักกูดพี่จะกินไหวไหม
อันนี้เอานี่เหรอ
ฮะ
นี่ก็พอมั้ง
เอาเขียวหน่อยทีเพราะว่าเรายังไม่กินไง เนี่ยขายถูกขายถูกไม่แพงนะคะมาอุดหนุนกันได้เลย เสียดายกินข้าวมาจากข้างนอกแล้วเลยกินของได้น้อย
อ๋อไม่มีถุงค่ะต้องถือค่ะ
ฮะ ไม่มีถุง
หิ้วไป
นี่หวีละ30 บาท ไม่ซื้อสุกนะคะ เพราะว่ากินไม่ทันของเต็มรถเลยอ่ะ
30 บาทยอมจ่าย
ใช่ไม่ต้องแม่
ถ้า100 หนึ่งกด
โอ้โห อุ้ยตายแล้ว
เงินภรรยาครับ ควักเงินสดเป็นตัวเอง ปักพูดเหรอ ทำอะไรได้ตรงนี้ตอนเราไม่ทำคืนนี้
มันอิ่มมาดิ เพราะว่าอันนี้เรามีหมูกระทะ เอาใส่ไว้ เดี๋ยวจะล่วงหายซะฉิบ นี่นะคะ เราซื้อตลอดทาง
ไอติมโบราณเป็นยังไงเขาตัด
ซื้อ
ก็เป็นไม้
เป็นไม้นั่นไงไอติมทุเรียนพี่อ่ะ
อะไร
กินมา เอาปะ แหมบอกทุเรียนปั๊บไปปุ๊บเลย นี่ สวยๆนั้นเลย อันนี้ก็ นี่ ช่วยอุดหนุน กล้วยไข่กล้วยไข่หวีละ30 บาท แล้วก็ กระเป๋า กระเป๋าอันนี้ช่วยทุนการศึกษาเด็ก เอามา2 ใบ ให้ทุนการศึกษาเด็กไป100 บาท สวยๆนั้นเลย ถ้าเป็นหน้าหนาวอากาศคงจะเย็นอ่ะ ตอนนี้มันเป็นหน้าร้อน
นี่ติมไหมคะติมติมติม
นี่ เอาถั่วดำมาให้กินเนี่ยไอติม
อ่า
สวยไหมมีดอกด้วย ให้กินติมแถมดอกให้ด้วย นี่เห็นไหมเห็นไหม โอ้โหเดี๋ยวกินหน่อยนะ <laughs> แข็งป๊อก งั้นนั่งได้อ่ะเย็นนั่งดิ อันนู้นร้อนชิบ โอ้โหไก่อะไรวะน่ะ
น้องเองเขียนถ่ายก่อนดิค่อยมา ใช่ป่ะ ถ่ายโยอยู่ไหมเหรอ
ถ่ายวิดีโออยู่ค่ะ
บ้าบิน วินเทจ
ไปเถอะ ไปที่อื่นเนี่ย เขาไปมาแล้วนะโอ๊ะป่อยอ่ะ
<laughs>
อันนี้ทุนการศึกษา เดี๋ยวเรียน ไอติมแข็งปุ๊กไงไอติม
อ๋อมาแวะเด็กหน่อยปะ
ไหนอ่ะ
นี่ไงตังถือดิ
อยู่ไหนตู้มันอยู่ไหน
นี่เนี่ยวางในถาดเนี่ย เครื่องดนตรีเนี่ย อ่า
อือหือ
มา
อ๋อ เอาหยิบวางเลยดิถือกล้องอยู่ หยิบวางเลย
ให้ตังค์ติดไหม
นี่เขาเล่นให้ฟังด้วยฟังดิ
ไปเลย
โอ้ย เห็นไหมก็ถ้ามีใคร บริจาคไปนี่เขาก็จะเล่นให้ฟังนะคะ เพราะดี เนี่ยนี่น่ากินมากเลยอ่ะไม่รู้อะไรก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวถึงต่อ้
โอ มากินที่นี่เนอะ นี่อะไรอ่ะ
ตัวอะไรไม่รู้
ไม่รู้กินไม่เป็นอ่ะ อ๋อ แปลกดีอ่ะ
อร่อยไหม ฮะ อร่อยไหม เป็นไง
พี่จิ้มดิ
ทำไมอ่ะ
อีกเม็ดอีกเม็ดดิยังไม่รู้เรื่อง
<laughs> เฮ้ยถ้าอีกไม่ต้องซื้อเลยนะ
ใช่ น่าจะรู้เรื่องแล้วค่ะเนี่ยพี่จิ้มเลยเดี๋ยว อืม เขาเรียกอะไรอ่ะ นี่ดูเพื่อนๆแปลกๆดีอ่ะ
อันนี้ช่วยบำรุงร่างกายนะคะไขมันในเลือด
แล้วอันนี้อะไรอ่ะกินได้ป่ะ
อันนี้จะเป็นชาค่ะ ชาโรอินชาค่ะ
อ๋อเราต้องไปจงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กินได้หมดนะซื้อแล้วอ่ะ
นะคะ อันนี้จะเป็นตัวชาค่ะรับประทานได้สองแบบก็คือต้มแล้วก็ชงชา
อืม
อันนี้จะช่วยบำรุง
ลดน้ำหนักด้วยเอาไปสิสามี
อืม
จะรูดชนะฮะนั่นไงนั่นเขามีให้ชิมใช่ป่ะ
มี
ใช่ไหมอุ้ย
นี่ค่ะ
ดูหัวทิ่ม ไม่ยอมชิมอีกจะได้ให้ลดความอ้วนลงหน่อย
ขึ้นเลยนะ
ขึ้นไหวไหมอ่ะ
ขึ้นไหวครับก่อนครับ
ไหวค่ะ
ถ้าจะช่วยตรงวงบนเนี่ย
เอากินก่อนพี่ เดี๋ยวมันละลาย
ไอ้นั่งก่อนดีนะ ไม่ต้องนั่งริมน้ำ
เขตอภัยทาน อภัยแล้วก็ทาน สองล้อจ้ะสองล้อ โอ้ยสองล้อ อุ้ยเนาะ อ่ะพอ อ่ะ เอาติมไปทานปะ สวยงาม ลมเย็นเย็น
กัดยังไงไม่มีควัน
ลมเย็นเย็น
ไหนบอกละลาย
เอา มาเดี๋ยวอมไม้แล้วก็กินไปมา เพื่อนๆดูเนี่ย บรรยากาศดูเสื้อดิสวยมากเลยอ่ะถ้าเดินได้อยากเอาไปใส่นะ ซื้อไปสัก3 สี เนี่ยอยากใส่มากเลยอ่ะ อยากใส่แล้วมันนั่งเนี่ยสีเสียหมดเลย อ่ะสวย
เขามีที่นั่งริมน้ำด้วยนะ
ติด ติดใช่ใช่แต่มีคนนั่งริมน้ำมันคนนั่งไปแล้วไง
ริมน้ำเลยนะ
เนี่ยริมน้ำ แล้วพระเขาล่องแพมาเขาล่องมาจากไหนทางนู้นหรอ หรือว่าพระอยู่ข้างบนวัดเนี่ย
อยู่
น่าจะใช่อยู่บนวัดแล้วก็ลงไปอยู่ในแพ
อืม
เพื่อให้คนใส่บาตรตอนเช้านะคะที่ตลาดเช้า ตลาดเช้า ไม่รู้มีปลาไหมนะ เขตอภัยทานด้วย อ๋อหน้าวัดก็คงห้ามจับปลานะ เออ สวย คนก็มีเรื่อยๆ
มีปลา
สวย โอ๊ะป่อยค่ะ โอ๊ะป่อย มาเที่ยวกันได้นะเพื่อนๆ ถามว่าณตอนนี้อากาศร้อนไหม ร้อนค่ะ
<laughs>
แต่ว่ามีลมเอื่อยๆเรื่อยๆ ก็ร้อนอยู่ โอเคนะคะ เดี๋ยวให้ดูแค่นี้ก่อน สัมภาษณ์โชเฟอร์หน่อย โชเฟอร์ เป็นไงบ้างคะกินไอติมอร่อยไหม
อร่อยดิ
โอเค บ๊ายบายหน่อยค่ะ
กัดไม่ก็ได้
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้หน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
กัดไม่ได้กัดไม่ได้อยู่
สาวแอนกุ้ง ค่ะ